ทุกคนมีของฟรีมาใหม่ค่ะ นั่นคือเสื้อ 3D แขนยาวแบบนี้นะคะ เป็นของแบรนด์นะคะ ของแท้ลิขสิทธิ์แท้เลยนะคะ จากนี่เลย Adidas นั่นเองซึ่งเราไม่ต้องไปใส่ของก๊อปเลยนะคะน้องๆบอกเลยว่าทำง่ายนะคะ มากๆด้วยนะคะ แค่เราอยู่ใน map เท่านั้นเอง อย่างแรกเลยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่ม Adidas ค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์กลุ่มกับลิงก์ map นะคะไว้ใต้คลิปให้กับน้องๆนั่นเองค่ะ และ map ก็จะเป็น map นี้นะคะ พี่แป้งก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง ซึ่งใน map ตอนนี้นะคะมีของฟรีมาเพียงแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะน้องๆแต่อาจจะมีมาอีกนะ เพราะพี่แป้งเห็นว่าแบบมันมีของหลายชิ้นมากๆเลย ให้น้องๆนะคะ เดินหาเสื้อ Adidas นะคะ ที่มันเป็นของฟรีนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ ให้น้องๆกด E นะคะ ตรงเสื้อที่เขาแจกนะคะน้องๆน้องๆจะเห็นว่ามันจะมี quest บอกนะว่าเราเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่ง quest นั่นก็คือน้องๆจะต้องอยู่ใน map เพียงเป็นเวลา 10 นาทีเท่านั้นนะคะต้องน้องต้องจับเวลาเองนะคะว่าตัวเองอยู่ถึง 10 นาทีไหมแล้วก็มากดรับของฟรีค่ะและ quest หนึ่งนั่นคือการที่น้องจอยเข้ากลุ่มของเขานั่นเองนั่นก็ถือว่าน้องๆทำ quest แล้วเรียบร้อยก็แค่เข้ามาแล้วก็ยืนรอเวลา 10 นาทีจับเวลาเองนะคะพอน้องๆคิดว่าตัวเองครบ 10 นาทีแล้วก็กดที่เสื้อค่ะน้องๆมันก็จะให้เรากดคำว่าเคลมนะคะพี่แป้งไม่แน่ใจหรือว่ามันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยพี่รีบมาทำคลิปนะคะ ก่อนที่ของมันจะหมดมาตอนนี้เลยนะ